สวัสดีครับนะฮะทุกทุกท่านนะฮะ ท่านประธานก็ดีท่านผู้บริหารก็ดี ท่านเจ้าภาพก็ดีพร้อมคณะ ศิลปินดารานักแสดง ศิลปินงานที่เกี่ยวข้องทุกฝ่าย ลำดับนี้ก็ได้เวลาอันเป็นบัดสีมหาฤกษ์มงคล ครับ โรคภัยให้เกิดความสุขความเจริญให้ร่มเย็นเป็นสุขนะฮะทุกทุกท่าน ในระหว่างนี้ก็ คุณเจี๊ยะนะฮะพร้อมคุณบอสนะฮะ จุดธูปเทียนนะฮะบูชาฤกษ์นะฮะบูชาตลอดถึงการออกอากาศนะฮะซีรีส์เรื่อง KNOCKOut หมัดน็อกล็อกหัวใจนะฮะซึ่งจัดทำโดย WeTV นะฮะแล้วก็ production โดยบริษัทดีฮับเฮาส์จำกัด นะฮะ พร้อมท่านผู้กำกับนะฮะ ตีบัณฑิตสินธนะ ธรทีนะฮะกันนะคุณไนท์บริพัตรคุณ ไกรกันตพลคุณเดชณรงค์ เดชนะฮะ แล้วก็ นะฮะ ทีมงานทุกท่านที่ได้มาร่วมพิธีในวันนี้นะฮะเพื่อขอพรขอความเป็นมงคล ขอความสุขความเจริญนะฮะรับนะฮะปีใหม่ นะฮะ ปีนี้ก็พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เมื่อวานนี้ก็ถือว่าเป็น วันฤกษ์งามยามดีนะฮะ ที่ผ่านมาก็ วัน เป็นเดือนแรกนะฮะหรืออาทิตย์แรกๆนะฮะวันที่เก้านะฮะนะฮะถึงความเจริญก้าวหน้าความเจริญรุ่งเรือง นะฮะ ใจเย็นๆนะครับค่อยๆจุดนะครับ นะฮะ ใช้สมาธินิดนึงนะครับ นะฮะ อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะกล่าวว่าตามนะครับพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา บิดามารดาครูบาอาจารย์ฟ้าดินสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกพระองค์ พระสยามเทวาธิราชพระหลักเมืองพระเสื้อเมืองพระจงเมืองพระการชัยศรีพระอินทรนารายณ์พระแม่อุมาเทวีพระตรีมูรติพระพิฆเนศพระพรหมพระแม่รัศมีท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่พระภูมิเจ้าที่ท่านตาท่านยาย ปู่โสมย่าโสมเทพาอารักษ์รุกขเทวาได้ฤกษ์งามยามดีดิถีอันเป็นมงคลข้าพเจ้า ในวันนี้ จะขอทำการพิธีบวงสรวงถวายสักการะบูชา องค์พระพิฆเนศวรเทพแห่งศิลปินนักแสดงเทพแห่งความสำเร็จแร่สิ่งศักดิ์สิทธิ์จิตวิญญาณเจ้าที่เจ้าทางเจ้าตึกอาคารอากาศเทวดาเพื่อขออนุญาตขอขมาขอพรขอเปิดธุรกิจกิจการงานขอเปิดกล้องกองถ่ายขอเปิดทำการแสดงขอเปิดจะทำโดย วี ที วี อำนวยการผลิตโดยโปรดักชั่นโดยบริษัทดีฮับเฮาส์จำกัด ขอให้ราบรื่นขอให้สำเร็จในทุกๆขั้นตอนของการถ่ายทำก็ดีอย่าได้มีอุปสรรคอย่าได้ติดขัดอันใด เมื่อออกอากาศทาง วี ที วี ขอให้ได้รับความนิยมเป็นที่ชื่นชมชื่นชอบของคนดูทั่วทั้งประเทศให้มีรายได้เงินทองสายดังสายทานวารีณบัดนี้ได้ฤกษ์ได้ชัยข้าพเจ้าขอบวงสรวงถวายองค์พ่อปู่พระพิฆเนศวรเทพแห่งความสำเร็จแร่เราเทพเจ้าเทพยดาทุกๆพระองค์ขอจงได้โปรดเมตตาดลบันดาลประทานพรให้พิธีบวงสรวงขอพรขอความสำเร็จจงสำฤทธิ์ผล ทุกๆประการเทอญ เมื่อพระเทศแล้วก็ นะฮะอธิษฐานนะฮะตามปรารถนาเนาะ แม่ศรีตายายพระใจเจ้าทรัพย์ปู่โสมย่าโสมเทวาอารักษ์ลุกขเทวาพุทธเทวาแม่ย่านางคงคาแม่พระธรณีเจ้าขา อยู่แล้วดูยังอยู่แล้วเจ้าข้าพ่อแม่อยู่แล้วลูกขอทำการณบัดนี้ ข้าพเจ้าทั้งหลายนั้นจะทำการอัญเชิญเทพเจ้าเราเทวดาแปลสิ่งความสำเร็จแปลรับเครื่องสักการะเครื่องบูชาที่ข้าพเจ้าทั้งหลายนั้นได้นำน้อมนำได้นำน้อมถวายในวันนี้องค์ครุเทวานมามิข้าพเจ้าขอยอกรทุลีโดยยินดีเคารพคำนับนับถือพระเจ้าแต่ก่อนเก่าปัจจุบันครูเรศครูยันครูว่านครูยาครูตำราครูตำราครูเวทมนต์กลคาถาครูจรินในเหวห้องเบิกน้ำทองในตึงใจเบิกพระสมุทรเจไหนอันเกี่ยวกาดเบิกกบจากสารผีหลวงเบิกกาจากองค์รักแห่งมนตาเบิกพระธรณีนั้นโปรดอำนวยอวยพรให้พิธีในวันนี้มีบารมียิ่งยิ่งขึ้นเถิด สาคโตสิทธิเตโชจโยนิจังอิทธิราโภนิรันตรังสัพพสิทธิภวันตุเต อิมินา สักการเรนะตังพุทธังอภิปูชยามาอิมินา สักการเรนะตังธัมมังอภิปูชยามาอิมินา สักการเรนะตังสังฆังอภิปูชยามา อรหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังอภิวาเทมิสวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนามัสสามิอุปติปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ ขอทุกพุทธังสัพพเมโทสังธรรมะธเมพันเต วันทามิธัมมังสัพพเมโทสังธรรมะธเมพันเต วันทามิสังฆังสัพพเมโทสังธรรมะธเมพันเต วันทามิเทพเทวานังสัพพเมโทสังธรรมะธเมพันเต วันทามิครูอาจาริยังสัพพเมโทสังธรรมะธเมพันเต ก็เป็นการกล่าวขอขมาของวันนี้ข้าพเจ้าทั้งหลายจะทำการบวงสรวงเทวาสักการะองค์พ่อปู่พิฆเนศวรเพื่อขออนุญาตขอขมาขอพรในการบวงสรวงซีรีส์เรื่อง Knockout หมัดน็อกล็อกหัวใจ จัดทำโดย วี ที วี Production โดยบริษัทดีเฮาส์จำกัดนำโดยคุณเจี๊ยบคุณบอส พร้อมทั้งผู้กำกับตีบัณฑิตสินธนภารดี นักแสดงราวันมิใช่เท่านั้นอีกทั้งยักษ์คนทันนาคราชผู้เป็นใหญ่ข้าพเจ้าขออัญเชิญเทพเจ้าทั่วทั้งสิบทิศมหาสมุทรมหาจักรวาลอนันตจักรวาลข้าพเจ้าขออัญเชิญเทพเจ้าทั่วโลกข้าพเจ้าขออัญเชิญเทพเจ้าเจ้าทั้งสิบหกชั้นฟ้าข้าพเจ้าขออัญเชิญท้าวมหาราชทั้งสี่ทิศขออัญเชิญพระผู้เป็นใหญ่พระผู้เป็นเจ้าองค์สมเด็จพระอิศวรนารายณ์พระอินทร์พระพรหมยมการพระพิฆเนศวรสิทธิเทพธาดาขออัญเชิญมาข้าพเจ้าขออัญเชิญเทพองค์สมเด็จพระบรมจักรีที่เรืองศรีทรงคุดบัววินเวหาเหินไม่มีผู้ใดร่วงเกินประมาทบินขออัญเชิญองค์พระมินเจ้าเวชยันต์พระเวทกรรมกับพระมาตุรีเทพจดาเจ้าทั่วทั้งจักรราศีพระอาทิตย์เทวาเรืองเดชพญารัตนประเวศเที่ยวเวียนวงขออัญเชิญเถิดทุกๆพระองค์ขออัญเชิญมาประสิทธิ์ประสาทประทานพรให้พิธีบวงสรวงซีรีส์เรื่อง KNOCKOut หมัดน็อก หมัดน็อกรักหัวใจจงประสบความสำเร็จมีชื่อเสียงได้รับความนิยมเป็นที่ชื่นในต่างประเทศทั่วโลก และสิ่งศักดิ์สิทธิ์เป็นสิริมงคลแก่ข้าพเจ้าทั้งหลายด้วยเถิด ปริตวา นะเมตัง ละเมตาปทัน ตา อามิเหตาจิตตาปริตัง พนันโต สัพเพ กาเมจารุ อุเปกิริติปรันตเตจันตริเกวิมา เชิญนะครับ คณะ ศิลปินดารานักแสดง เจยันโตโพธิยามุเรต
ร้อนลง
กยานันนันดิวัตโนเอวังตวังวิจโยโหหิจยตุจยมังคะเรอปรจิตปันลังเกติเต
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดูลมด้วยครับ ดูลมด้วยครับ มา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 
พัทวิโปคะเรอภิเสเกสัพพุทธานังอคัปปัตโตปโมทติสนะขัตตังตุมังคะลังสุปปาตันตุโหติโตกัมมังปณิติเตปทักขินาปทักขินานิกตวารพันตเท
โปรยโปรยโปรยทางล่าง
ปทักขิเนภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะสัทธาโสติภวันตุเตภาเวนะสัทธาโสติภวันตุเต สัพพทุกขาวินาตันติสัพพโรคาวินาตันติพุทธเตเทนะธัมมเตเทนะสังฆเตเทนะอินทเตเทนะพมเตเทนะเทวเตเทนะสุวาทปติอาทิตโตรติมาภาเทตันติมาตนะโทวติสุติพุทโธสุปฏิเตจัสสะเอเตนะสัตตวัเทนะตุวัติ
กินไข่ต้มเลย งำ
งำงำ
ต้องพูดภาษาอังกฤษด้วยจ้ะ
เอา นอกหัวใจ
ต้องมี translate
นะจัดทำโดย
รบกวนแฟนคลับอยู่ข้างนอกก่อนได้ไหมคะ
วีทีวี
ขอโทษค่ะ
โปรดักชั่นโดยบริษัทดีฮาบาจำกัด
ไข่ต้มอ้าม
โดยคุณชยะคุณบอสนะฮะ
เรียบร้อยเรียบร้อยงับ
ผู้กำกับนะฮะ
ทางนู้นอ่า
ก็ขอให้โชคดี
แสงก็คือ แสงก็คือย้อนมากค่ะ
อ่าคนน้ำมนต์ก่อนนะเพื่อเป็นสิริมงคลนะครับนะ อ้าวสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะห์เสนียดจังไรหมดไปหายไปหมดไปหายไปคงไว้แต่สิ่งที่ดีสิ่งที่เป็นมงคลมหามงคลพระคุ้มครองเทวดารักษาปกปักรักษาไปทุกโลกไปชนะ ขอบใจกันเทวทุกท่านทุกคน
ไก่ไก่ ต่อไปกล้องสื่อนะ ขอขอพี่แอนพี่แอนขออาจารย์รูปหนึ่ง
อาจารย์เริ่มร้อนนะ ไม่เรียบร้อยเลย โอเค หนึ่งสองสามอาจารย์ค่ะอาจารย์ ครั้งนะหนึ่งสองสาม โอเค
ต่อไปกล้องสื่อขอเป็นท่าซีรีส์นะ ต่อไปกล้องสื่อเป็นท่า
หนึ่งสองสาม
ครับ มองกล้องกลางครับ
สองสามพี่สื่อเลยค่ะ
กล้องด้านหลังนะครับกล้องสื่อมวลชนนะครับ อ่ากล้องน้อง จี ไอ ครับกล้องค่ายครับ โอเคครับ
อีกครั้งหนึ่ง ขอบคุณครับ
อ๋อผมครับหนึ่งสองสามช็อตนี้ครับหนึ่งสองสามช็อตนี้ครับหนึ่งสองสาม